สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา สุ่มผู้โชคดีกิจกรรม สามสิบ sub ครับ โอเค เดี๋ยวเออ ใครเป็นผู้โชคดีจะได้เล่นเซิร์ฟ ของพี่เอกกี้กับผมครับเออ แต่ถ้าจะเล่นต้องบอกผมก่อน บอกในไลน์นะครับ โอเค ไอ ดี ไลน์ก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิป โอเคครับ เริ่มจับแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ตึง เอ่อ N เอ่อ ที วี ที เอ็ม อ่านได้ อ่านแค่นี้ โอเค คนต่อไป ตึง RIBTANG GAMER ครับ เอ่อ คนต่อไป คนสุดท้าย ใครจะได้ PURIM_Gamer TV ครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอเค ผู้โชคดีกิจกรรม สามสิบ sub ครั้งที่หนึ่ง อ่า อ่านว่า อะไรอ่ะ <laughs> อ่านได้ ที วี ที เอ็ม โอเค คนที่สอง RIBTANG GAMER คนที่สาม PURIM_Gamer TV โอเคครับ ถ้าจะเล่นตอนไหนก็บอกผมก่อนนะครับ ในไลน์ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเออ เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิป โอเค งั้นก็อย่าลืมกด sub อย่า อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมและทุกคนที่โชค ที่เป็นผู้โชคดีด้วยนะครับ ใครเป็นผู้โชคดีได้เล่นเซิร์ฟพี่เอกกี้กับผม โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยครับ บ๊ายบายนะครับ